ที่ Italy จะใช้ลูกยี่หร่ามาทำสลัด เขาจะเรียกว่า finocchio เพียงแค่ปอกเปลือกนอกออกนะคะ ส่วนดอกฝอยๆแบบนี้เราก็สามารถทานได้เหมือนกัน finocchio นี่มีวิตามินซี มีแคลเซียม มีไฟเบอร์สูงมากๆ ฝานเป็นชิ้นบางๆนะคะ เราก็นำไปล้าง ซับให้แห้ง เราจะทานกับส้มค่ะวันนี้ ส้มนะคะ ถ้าเป็นรสเปรี้ยวๆหน่อยก็จะอร่อยมากๆเลย ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ ใส่ถ้วย แล้วก็เราก็จะนำส้มออก แล้วก็ใช้น้ำนี่นะคะ ใส่น้ำมันมะกอก ใส่เกลือ หรือว่าพริกไทยถ้าใครชอบ แค่นี้นะคะง่ายๆ แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน บางคนเขาก็จะใส่หอมแดงลงไปด้วย ซอยแบบบางๆลงไปนะคะ แต่วันนี้จะใส่มะกอกดองไปด้วย เพื่อเพิ่มความอร่อย สลัดลูกยี่หร่านี่ก็ต้นกำเนิดมาจากซิซิเลียทางตอนใต้ของ Italy นะคะ แบบคือแบบเขาทานแบบนี้กันค่ะ